สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเนาะ และก็ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ก็ทักทาย FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ มายเลิฟเจเจ จะมาพูดนะคะ เพราะว่าได้ไปดูนะคะ คลิปของป้ามาเนาะนะคะ แต่ มายเลิฟเจเจ ก็เขียนส่วนหนึ่งลงไปในโพสต์แล้วล่ะค่ะ แต่ก็อยากจะออกมาพูดมาพูดคุยเนาะ อันนี้ไม่ได้มาสอนหรือว่ามาพูดให้ใครนะคะ อันนี้จะมาพูดในความรู้สึกของเราที่เราอยากจะสื่อออกไปนี่นะคะ ก็คือมันเป็นเหมือนคตินะคะ คติที่เตือนใจของตัวเองนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือคำว่าศักดิ์ศรีที่ป้าพูดถึงนั่นนะคะ ก็คือมีปัญหากันนะคะ แต่ด้วยคำว่าศักดิ์ศรีไม่อยากจะเดินเข้าไปคุยก่อน ไม่อยากจะเข้าไปพูดคุยกันก่อน มันจะเกิดขึ้นคำว่าศักดิ์ศรี ฉันมีศักดิ์ศรี ฉันไม่ได้ผิด ฉันมองแล้วว่าฉันถูก ก็จะเกิดศักดิ์ศรีของตัวเองขึ้นอยู่ในใจ ก็จะไม่มีทางที่จะไปพูดหรือเดินเข้าไปหาคนอื่นก่อน เพราะคำว่าศักดิ์ศรี แต่ศักดิ์ศรีบางสิ่งบางอย่างนะคะ เราต้องรู้จักใช้มันว่าเราควรจะใช้ในเรื่องอะไรนะคะ อย่างสมมุติเนี่ยเรามีปัญหากับเพื่อนนะคะ ยกกรณีมาที่ป้าพูดนี่แหละค่ะ เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานนะคะ คำว่าศักดิ์ศรีบางอย่างควรจะปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางมันออกไปแล้วหันหน้าพูดคุยกัน จับเข่าคุยกัน ว่าเราจะเดินไปทางไหนด้วยกันนะคะคำว่าศักดิ์ศรีน่ะในส่วนนี้คือในส่วนตัว มายเลิฟเจเจ ก็คืออยากให้วางนะคะ ต่างคนต่างวางศักดิ์ศรีแล้วหันหน้าคุยกัน เหมือนที่โบราณท่านว่าหลายๆอย่างนี่แหละค่ะ ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ บางอย่างเราก็ต้องละต้องวางมันลงนะคะ เมื่อมันมีปัญหากันน่ะ เราก็ต้องคุยกันนะคะ ถึงมันจะไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรที่จะไม่คุยกันได้ แต่เมื่อเราปล่อยเวลาระยะเวลาห่างเหินกันไปนานนะคะ ความที่เราจะพูดคุยกันได้สนิทใจ มันก็จะห่างหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะคำว่าศักดิ์ศรีที่เกิดขึ้นในใจนี่นะคะ เหมือนสมมุติมีเฒ่าแก่คนหนึ่งเนี่ยนะคะ ร่วมสร้างบริษัทขึ้นมากับลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยคือต่างคนต่างพึ่งพาซึ่งกันและกัน เถ้าแก่มีทุนทรัพย์ที่จะไปสร้างต้นบริษัทของตัวเอง แต่ เผอิญว่ามีลูกน้องคู่กายที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เอาเข้ามาอยู่ด้วยกันเพื่อจะ บริหารธุรกิจนี้ไปด้วยกัน พอวันหนึ่งมันเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังมีปัญหาถ้าลูกน้องคนที่เขาไม่ได้มีทุนทรัพย์ เอ่ยปากพูดคุยว่าสิ่งนี้ทำไปแล้วมันจะไม่ดีนะ เราเป็นคนที่เป็นเจ้าของบริษัท มันต้องฟังลูกน้องเราบ้างนะคะคือลูกน้องเราเขาอาจจะ ไม่ได้ มีความสามารถด้านทุนทรัพย์กับเราแต่เขาก็มีความสามารถในด้านอื่นๆที่เราต้องรับฟัง เหมือนบางคนเนี่ย เอาศักดิ์ศรีตัวเองมาเป็นใหญ่แล้วคือ เป็นลูกน้องฉันแล้วฉันจะไม่ฟัง ฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตามที่ฉันต้องการเนี่ยเธอต้องทำแบบที่ฉันต้องการเพราะเธอเป็นลูกน้องของฉัน บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะผิดพลาดไปเพราะคำว่าศักดิ์ศรีหรือว่าคำว่าเรา เป็นใหญ่มากกว่าเขา ผิดพลาดไปก็มีเยอะแยะให้ เราเห็นในประเทศของเราหรือในทั่วโลกนี้แหละค่ะ เพราะบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้เก่งเสมอไปนะคะ คนที่เป็นลูกน้องหรือคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานเราอาจจะเก่งมากกว่าเราด้วยซ้ำไปนะคะเพราะประสบการณ์ของแต่ละคนมันมาไม่เหมือนกันนะคะ ประสบการณ์ของแต่ละคนบางทีเราประสบการณ์น้อยกว่าเขา เราฟังเขาเราอาจจะได้ประสบการณ์จากเขาเพิ่มขึ้นมาอีกนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่อยากจะยกมาให้ฟังกันค่ะ ก็เหมือนศักดิ์ศรีนี่แหละค่ะ เมื่อวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งตกทุกข์ได้ยากเนี่ย ศักดิ์ศรีมันมีเต็มร้อยอยู่แล้วในตัวคน แต่เมื่อวันนั้นมันตกทุกข์ได้ยาก คิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ได้ จะกินจะใช้ก็ไม่มีมันก็ต้องวางศักดิ์ศรีคุ้ยขยะกิน เพราะว่าศักดิ์ศรีมันอาจทำให้เราอดตายก็ได้ถ้าเรายังยึดมั่นในศักดิ์ศรีที่มีอยู่ แต่เมื่อเราวางศักดิ์ศรี เราคุ้ยขยะกิน มันก็คือ ประทังชีวิตเราให้รอดเพราะเราการที่เราวางศักดิ์ศรีของเรานะ่ะลงไว้ก่อนนี่แหละค่ะ อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นว่าเมื่อเราคิดที่จะ อยู่ร่วมกัน สิ่งใดของคนเราแต่ละคนเนี่ยความคิดเห็นมันอาจจะแตกต่างกันได้มันอาจจะไม่เข้าใจกันได้ เราหันหน้าคุยกันเมื่อเราคิดว่า เราต้อง รู้รักสามัคคีปองดองกันสิ่งต่างๆที่ทำร่วมกันมันจะเดินไปด้วยกันได้ ศักดิ์ศรีนั้นก็วาง และก็หันหน้าคุยกันค่ะ นะคะหันหน้าคุยกันสิ่งนั้นมันจะทำให้เกิดประโยชน์มากกว่าที่เราจะต่างคนต่างเงียบ ยิ่งเงียบมันยิ่งห่างเหินยิ่งไม่พูดมันยิ่งห่างไกลนะคะ เนี่ยอยากให้เอา อดีตที่ผ่านมาของเราเนี่ยเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแบบไหนบ้างนะคะ เราต้องคิดถึงหัวอกเขาหัวอกเรา วันนั้นถ้าเราไม่มีเขา เราไม่มีวันนี้ วันนี้ถ้าเราไม่มีเขาเราก็จะไม่มีวันนั้นเหมือนกันนะคะ ก็คือต่างคนต่างมีผลประโยชน์ให้กันและกัน ต้องคิดเห็นในส่วนนี้มากๆค่ะ มากๆก่อนที่เราจะเอาศักดิ์ศรีของเรามากั้นระหว่างเราสองคนนะคะ คนที่เป็นกลางที่สุด คนที่ ไม่ได้ทะเลาะกับใครอย่างป้าคือคนที่ทุกข์ใจที่สุด นี่ก็สามีนั่นก็เพื่อน นะคะ คนที่ทุกข์ใจก็คือ คนในครอบครัว ทางที่ดีเราหันหน้าคุยกันค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่หันหน้าจับเข่าคุยกัน ทุกๆคนนะคะ ทำธุรกิจหวังผลตอบแทนกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ อย่างที่ป้าพูดการซื้อขายที่ดิน เราซื้อมาราคานี้ก็จริง แต่วันเวลาผ่านไป คนที่เราทำธุรกิจเราก็อยากหวังได้กำไรนะคะ ซื้อมาเราขายไปเราต้องได้กำไรมากกว่าที่เราซื้อ อันนี้เราก็ต้องคิดเห็นหัวอกเขาหัวอกเรา เหมือนบริษัทของป้า ป้าทำบริษัทขึ้นมา ป้าก็ต้องหวังกำไร ลุงก็ต้องหวังกำไรใช่ไหมคะ เมื่อเราทำธุรกิจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็หวังกำไรสิ่งนั้นนะคะ มันต้องคิดเห็นทั้งสองฝ่ายซึ่งกันและกันค่ะนะคะ คนเราทุกคนน่ะ มันก็ต้องคิดถึงหัวอกเขาหัวอกเราค่ะ เราถึงจะไปกันได้นะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าตรงนั้นอีกหน่อยมันต้องเจริญ นะคะ มันต้องเจริญขึ้น อารุ่มอร่วยอะไรกันได้ มันก็ต้องอารุ่มอร่วยนะคะ เมื่อทุกคนก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ทุกคนก็ หวังที่จะให้ธุรกิจของตัวเองเจริญก้าวหน้าได้กำไรกันทั้งนั้นค่ะ เราต้องคิดถึงทั้งสองด้านนะคะ แต่เมื่อมันจบกันไปแล้ว เราหันหน้าคุยกันค่ะ ไหนๆทุกอย่างมันก็จบแล้ว การที่เราจะเดินเข้าหาใครสักคนเพื่อขอโทษหรือปรับความเข้าใจกันเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย ไม่ใช่สิ่งที่น่าอับอาย หรือเสียศักดิ์ศรีใดๆทั้งสิ้น มันคือความเข้าอกเข้าใจกันที่เราได้ร่วมต่อสู้กันมานั่นแหละค่ะ ว่า เราผจญอะไรกันมาบ้าง เราช่วยเหลืออะไรกันมาบ้าง เขามีความช่วยเหลือความจริงใจให้เรามากแค่ไหน เรามีความจริงใจ เรามีความรักมอบให้เขา มากเท่าไหร่ ต้องหันหน้าคุยกันค่ะ นะคะ สิ่งนี้มันถึงจะไม่ คาราคาซังหรือว่าหมานหมางกันไปมากกว่านี้ค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนรักและ เคารพ เห็นอกเห็นใจรัก สามัคคีกันเหมือนคำพูดที่พูดออกมาแต่ละครั้ง ต้องรู้จักรู้รักสามัคคี เราถึงจะร่วมทางกันไปได้ ถ้าเมื่อไหร่ความรักความสามัคคีไม่มีให้กัน มันก็แตกแยกนะคะ มันก็แตกแยก หากเราคิดว่าความรักความสามัคคีความซื่อสัตย์ความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีให้กันเนี่ยมันสำคัญ หันหน้าคุยกันค่ะ นะคะ หันหน้าคุยกัน อย่ายึดติดคำว่าศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีบางอย่างก็ไม่สามารถทำให้เราอิ่มท้องได้ ศักดิ์ศรีบางอย่างก็ไม่สามารถทำให้เรามีคนที่เคารพรักเราได้เหมือนกัน คำว่าศักดิ์ศรีต้องใช้ให้เป็นค่ะ ว่าเราจะใช้ในเรื่องใดๆนะคะ ในศักดิ์ศรีที่เรามีอยู่ในตัวตนของเรานี้ค่ะ บางสิ่งบางอย่างควรวางก็วาง นะคะ บางสิ่งบางอย่างเราควรใช้เราก็ต้องใช้นะคะ ศักดิ์ศรีของทุกคนมีเท่าเทียมกัน ศักดิ์ศรีของทุกคนมีเต็มร้อยในตัวตนของแต่ละบุคคล แต่เราต้องรู้จักใช้นะคะ คลิปนี้ พูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้าทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนช่องเล็กช่องใหญ่ คนอยู่รอบนอกรอบในรอบข้างแม้แต่ตัวลุงป้าค่ะ ถ้าเรารู้จักคำว่ารู้รักสามัคคี เราจะเดินไปด้วยกันได้อย่างไม่ติดขัดค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ที่ทำออกมาไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนๆหรือว่าร้านค้าของใครก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถ สนับสนุนได้ทุกๆคนค่ะ ตามกำลังของเรานะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ลองเอาเก็บไปคิดนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนั่นแหละค่ะนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ